เพราะฉะนั้น
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่ง
จะ ไปทำ เรื่องว่า
และ สี่ทับสองนะคะ
ในประเด็น
สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ห้า
ด้านทฤษฎี
แล้วนะคะ เหมือนที่ครูได้คุยกับนักเรียนไว้ว่าวันนี้ครูจะมาสรุปเรื่องโครงสร้างโลกให้นะคะ
ก็ด้านทฤษฎีนะครับก็จะ
ครูขอใช้ตารางในหนังสือเรียนในหน้านี้นะคะ
จะว่านะครับ ก็ได้กำหนดนะครับว่ากำหนดนโยบายในการ
เพื่อเป็นการสรุปให้กับนักเรียนนะคะ อย่างที่นักเรียนทราบมาแล้วว่าโครงสร้างโลกนะคะ
ที่ได้นำเสนอไปแล้ว
เราสามารถใช้เกณฑ์ในการแบ่งโครงสร้างโลกด้วยกันนะคะ
ว่าอะไรบ้างนโยบายของที่ นะครับนโยบาย
ออกเป็นสองเกณฑ์ก็คือ
นะครับ
การแบ่งโครงสร้างโลกตามองค์ประกอบทางเคมี
ก็ถือว่าได้กำหนดนะครับ
และการแบ่งโครงสร้างโลกตามสมบัติเชิงกลนะคะหรือการเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือการแบ่งโครงสร้างโลกตามเคลื่อนไหวสะเทือนนั่นเองนะคะ
ด้าน ตัวนี้สถานการณ์ที่ด้านเป็น การเสนอแนะนโยบาย นะครับ
การแบ่งโครงสร้างโลกตามสมบัติทางเคมีนะคะ จะแบ่งโครงสร้างโลกออกเป็นสามชั้นด้วยกัน ก็ได้แก่ชั้นเปลือกโลก เนื้อโลก
นะครับ ก็คือว่าเราทฤษฎีนะครับก็ในการกำหนดนโยบายและการคลังเนี่ยก็จะมา
และก็แก่นโลกนะคะ
ทฤษฎี นะครับก็คือว่าเรื่องของทฤษฎีก็จะก็จะ
โดย
กำหนดการใช้
การแบ่งโครงสร้างโลกตามองค์ประกอบทางเคมีนั้น ก็จะแบ่งโครงสร้างโลกตามสมบัตินะคะ หรือธาตุที่เป็นองค์ประกอบในชั้นเปลือกโลกนะคะ เนื้อโลกแล้วก็แก่นโลก โดยชั้นเปลือกโลกนะคะ เขายังแบ่งได้ออกเป็นอีกสองชั้นด้วยกันค่ะนักเรียน ครูขอเขียนขึ้นไปข้างบนนะคะ นั่นก็คือเปลือกโลกทวีปและเปลือกโลกมหาสมุทรค่ะ
ทฤษฎีและอันที่สองนะครับก็ในเรื่องของทางการคลังนะครับก็จะมีเรื่องของด้านรายได้ ด้านรายจ่ายด้านหนี้สินแล้วก็ด้านทรัพย์สินแล้วก็ด้านการคลังนะครับซึ่งเราคงต้องใช้เครื่องมือเหล่านี้นะครับในการแก้ไขปัญหานะครับ
เปลือกโลกทวีปนะคะ จะมีแร่ธาตุที่เป็นองค์ประกอบหลักนั่นก็คือ
แก้ไขปัญหา การกำหนดนโยบายการคลัง
ซิลิคอน และก็อลูมิเนียมค่ะ
ในยามวิกฤตส่วนภาครัฐนะครับ
เอส ไอ นะคะ คือธาตุซิลิคอน ส่วน เอ แอล นะคะ คืออลูมิเนียม วันก่อนครูให้นักเรียนได้ไปหัดท่องตารางธาตุ นักเรียนก็น่าจะรู้จักธาตุบ้างแล้ว แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้เริ่มต้นท่องตารางธาตุนะคะ ครูก็ฝากนักเรียนให้ไปท่องตารางธาตุกันด้วยนะคะ ส่วนเปลือกโลกมหาสมุทรนะคะ จะมีซิลิคอน นะคะ แมกนีเซียม แล้วก็เหล็กค่ะ ซิลิคอนก็คือ เอส ไอ นะคะ แมกนีเซียมก็คือ เอ็ม จี แมกนีเซียม แล้วก็เหล็กก็คือ เอฟ อี นะคะ เด็กๆ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยนะคะ เปลือกโลกจะแบ่งออกเป็นสองเปลือกด้วยกัน ก็คือเปลือกทวีป และอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือเปลือกมหาสมุทร เปลือกมหาสมุทรไม่ได้หมายถึงน้ำในมหาสมุทรนะคะ หมายถึงพื้นเปลือกโลกที่มีธาตุซิลิคอน แมกนีเซียม และเหล็กนะคะ เป็นองค์ประกอบหลักนั่นเอง ทีนี้นะคะ มาดูที่ชั้นเนื้อโลกกันบ้าง ที่ชั้นเนื้อโลกเขาบอกว่าที่ชั้นเนื้อโลกเนี่ยนะ จะมีธาตุคล้ายๆกับซิลิคอน แมกนีเซียม แล้วก็เหล็กนะคะ ก็คือเหมือนกับที่ชั้นของเปลือกโลกมหาสมุทรนั่นเองค่ะ แต่จะค่อนข้างมีแมกนีเซียมและเหล็กที่มีปริมาณมากกว่านะคะ
ทำงานพี่ ครับ วันนี้ทำงาน ได้สาระทันทีนะครับ แล้วสุดท้ายโอกาสคืออะไรในขณะนี้โอกาสที่สุดในเรื่องของเทคโนโลยีความพร้อม
ค่ะ ต่อมานะคะที่ชั้นแก่นโลกจะมีองค์ประกอบทางเคมีก็คือเหล็กและนิกเกิลค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ อย่างน้อยๆนักเรียนจะเข้าใจแล้วว่าการแบ่งองค์ประกอบทางเคมีของโครงสร้างโลกนั้นแบ่งได้สามชั้นได้แก่เปลือกโลก เนื้อโลก และก็แก่นโลก โดยการใช้
นโยบาย
ธาตุที่เป็นองค์ประกอบของแต่ละชั้นมาทำการแบ่งนะคะ ต่อมาเรามาดูการแบ่งสมบัติโครงสร้างโลกนะคะ โดยใช้สมบัติทางเชิงกล หรือที่เราเรียกว่าการแบ่งโครงสร้างโลกโดยใช้คลื่นไหวสะเทือนนั่นเองค่ะ
ที่โด่งดังส่วนตัวนะครับท่องเที่ยวด้วยผลกระทบหนักมาก จี ดี พี ซึ่งเรากำลังจะผ่านปัญหาที่เยอะเราต้องไปแก้ไขในตรงนี้นะครับเรื่องของโครงการการค้า
นะคะ โดยชั้นแรกนะคะที่มีความลึกอยู่ที่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ เราจะเรียกว่าชั้นนี้นะคะนักเรียน เราจะเรียกว่าธรณีภาคนะคะเด็ก
ที่สุดนะครับที่เรามองในปัจจุบัน
ๆ เมื่อผ่านลงมานะคะของชั้นธรณีภาค เราจะเรียกชั้นนี้ว่าอะไรนะคะ นักเรียนสามารถดูในหนังสือเรียนประกอบได้ ก็คือในหน้าที่ สิบเก้า นะคะเด็กๆนะคะ ครูจะเขียนให้ดูก็คือธรณีภาคที่มีความเร็วต่ำนะคะ กับธรณีภาคที่มีเขตการเปลี่ยนแปลง
บ้านที่มีรายได้น้อยชายคนที่เราต้องให้ความช่วยเหลือเนี่ยตกประมาณ เก้าจุดแปด ก็ ยี่สิบ ไร่ที่พื้นยังไม่ใช่ในวัยแรงงานไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่นักเรียนนักศึกษานะครับที่สิบกว่าล้านตัวเลขสี่ล้านซึ่งเรายังไม่สามารถที่จะระบุได้กลุ่มเหล่านี้ก็เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราจะเป็นเรื่องที่ธนาคารกลางของเราแต่อย่างไรก็ดีเรา
นะคะซึ่งชั้นนี้จะคือฐานธรณีภาคนั่นเองค่ะ
เราที่เราจะทำอะไรเพราะเราไม่สามารถบูรณาการข้อมูลหน่วยงานภาครัฐ
ถัดมานะคะ ตรงนี้นะคะเขายังทำให้เราไม่เรียบร้อยนะคะ เราจะต้องเขียนนะคะ เขียนอีกนะคะ เด็กๆ อ่า ทีนี้นะคะ โครงสร้างโลกนะคะ ที่แบ่งโดยใช้คลื่นไหวสะเทือนนั้น ได้แก่ธรณีภาค ฐานธรณีภาคนะคะ ถัดมาจะเป็นมัด อ่า ขออภัยนะคะเด็ก
นะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆหลายๆหน่วยงานอย่างไรก็ดีนะครับที่ยังไม่ช้าเพียงส่วนหนึ่งส่วนที่เราจะต้องทำต่อไปคือการก็จะมีความถูกต้องแม่นยำเนี่ยเราอาจจะใช้ยาเรื่องของกฎหมาย
ๆมัด มัชฌิม ภาคนะคะ แล้วก็แก่นโลก ชั้นนอก แล้วก็แก่นโลกชั้นใน ดังนั้นเด็กๆเห็นไหมคะว่าการแบ่งโครงสร้างโลกโดยใช้คลื่นไหวสะเทือนจะแบ่งได้กี่ชั้น ติ๊กตอก ติ๊กตอก ดังนั้นก็คือ ห้า ชั้นนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้เลยว่าการแบ่งโครงสร้างโลกโดยใช้องค์ประกอบทางเคมีจะแบ่งได้ทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกัน และการใช้สมบัติเชิงกลหรือคลื่นไหวสะเทือนจะแบ่งได้ ห้า ชั้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นครูสรุปให้เพียงเท่านี้ นักเรียนอ่านหนังสือครูเชื่อมั่นว่านักเรียนสามารถทำ